สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าฮะ 7:11 น. วันนี้เข้างานกะเช้าฮะวันที่ 3 หลังจากที่ห่างหายไปนานนะ <laughs> วันนี้ผมก็กลับมาอีกแล้วฮะ แดดชลบุรีวันนี้ แรงมากฮะท้องฟ้าเปิดนะวันนี้ท้องฟ้าสีฟ้าสวยงามฮะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะก็ไม่มีอะไรฮะเพราะว่าน้องซ่านี่ล้างไว้ฮะและชลบุรีก็ฝนตกทุกวันเลยฮะ กลัวรถเปื้อนฮะไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ต้องรักรถขนาดไหนนะ <laughs> จอดไว้โอ้โหเกือบครึ่งเดือนนะ ประมาณ3 อาทิตย์ได้ฮะแล้วก็เป็นวันหยุดยาวด้วย เฮ้ย ไม่ได้ขี่น้องซ่าเลยฮะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะของเดือนนี้ น้ำมันเหลือ2 ขีดแล้วตอนนี้ เมื่อคืนรู้สึกว่าฝนจะตกนะทุกคน น้ำยังแฉะๆอยู่เลยเนี่ย ตอนนี้น้องซ่าผมนี่เงาวับอะเนี่ยมีรูปให้ดูฮะตอนที่ผมล้างนะแล้วก็จอดไว้ ไม่กล้าขี่เลยฮะ ขัดเงาวับเลย มาวันแรกก็เละเลยฮะ <laughs> โอ้ เบาะลื่นมากครับทุกคนตอนนี้ ลงน้ำยาเยอะไปหน่อย ก็ยังดีที่ว่าถนนมันเริ่มแห้งแล้ว ถ้าไม่งั้นเนี่ยเละอะ โอ้เมื่อวานก็มีงานวิ่งควายทุกคน เมื่อวานวันอาทิตย์นะเมื่อวานผมเข้ากะเช้าอะ ไม่ได้พามาดูเลย เนี่ยฮะบรรยากาศร่องรอยของการจัดงานเมื่อวาน ยังหลงเหลืออยู่นะ งานจบไปแล้วงานมีแค่วันที่4วันเดียว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะ โอ้ยแดดเช้านี้ คาดนาไถดีฮะ เมื่อวานก็ได้ดูในเพจอยู่โอ้มันมากครับมันมาก เอาควายมาใส่คราดนะแล้วก็วิ่งแข่งกัน จัดทุกปีฮะ เช้านี้เจอ Pcx ตัวแรงฮะ ไอ้ย่า <laughs> เช้านี้ออกตัวช้าเนี่ยฮะเนื่องจากเคลียร์อุปกรณ์เยอะมาก เพราะว่าไม่ได้ถ่ายทำนาน อุปกรณ์ยึดติดของเราก็ต้องเช็คตลอด น่าจะโอเคแล้วนะ แซงดีกว่าทุกคน ต้องรีบแล้ววันนี้ เดี๋ยวได้กินข้าวฝรั่งนะ โอเค น้องซ่าลุย พ่อไม่ได้ขี่นานแล้วน้องซ่านะ ก็ยังแรงเหมือนเดิมอะ กลับไปบ้านเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลยทุกคน Forza เนี่ย Xmax ไม่ค่อยเห็นเลยอะ เห็น ADV สาย touring คันหนึ่งอะยังหล่ออะ ADV 350อะ สีเทาแลมโบนะโอ้สวยอะ ใส่ crash bar ใส่ไฟสปอตไลท์นะ เต็มระบบเลยอะ แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ กลัวไม่มีคนดูฮะ ที่จริงก็ถ่ายแหละแต่ว่าเสียงมันไม่ได้ทุกคนผมไปลองเช็คคลิปแล้ว เสียงมันจะเป็น เสียงลมอะ ไม่ได้ต่อไมค์ คุยสดเลย โอ้โหตรงนี้น้ำเยอะจัง น้องซ่าเราจะเปื้อนไหมเนี่ย หน้าฝนก็ต้องทำใจอะล้างรถได้ ล้างรถทั้งวันนะ ขี่ได้ไม่ถึง5 นาทีนะเละอีกแล้ว ทางรถไฟที่เราคุ้นเคยอะ ผมกลับมาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ Pcx ตัวแรงอะ เช้าวันจันทร์ก็จะวุ่นวายเลยฮะวันนี้บรรลัยแน่นอนแล้วเช้าวันจันทร์วันแรกด้วยวันนี้ น้ำอีกแล้วน้ำอีกแล้ว ค่อยๆค่อยๆนุ่งค่อยๆ รถที่เขาเปื้อนแล้วเขาก็จัดเต็มที่เลยนะ รถที่สะอาดอย่างผมก็ต้องค่อยๆอะ กรมอุตุบอกว่า ช่วงนี้ฝนน้อยอะ จะกลับมาอีกทีก็ประมาณวันที่7อะ แต่ก็ยังมีฝนอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ไม่แน่ฮะเลิกงานอาจจะตกอีกเนี่ย มาแล้วจุดที่เราคุ้นเคย โอ้ Xmax ครับ Xmax โอ้ Forza โอ้บิ๊กไบค์ มีแต่คันแรงนะเช้าเนี้ย ไม่ได้เจอคันแรงนานแล้ว โอ้เช้านี้โชคดีอะโชคดี ได้ไฟเขียวพอดีฮะทุกคน ดีแล้วแหละเพราะว่าผมออกตัวช้าเช้านี้ ขับรถยนต์มาไม่มันเลยอะ มันรู้สึกอึดอัดยังไงไม่รู้อะ โอ้น้ำท่วมฮะ จุดนี้ก็บ่อยฮะมันไม่มีที่ระบาย โอเคแซงได้7:18 นาที ยังถือว่า อันตรายเหรอเวลานี้ กับข้าวฝรั่งรอคุณอยู่นะ โอ้ข้างหน้า Xmax ทุกคน เราต้องตามอะ รถหล่อๆอย่างเงี้ย โอ้ลั่นด้วยฮะลั่นลั่น กลับไปบ้านมานะอุตส่าห์ฝันว่าน้องซ่าหายอะ ซื้อหวยอะ ไม่โดนเนี่ยมันออกเลขหน้าทุกคน ของผมมันเลข4แล้วก็1016นะ โอ้โหแม่งผมก็ไปจัดเลขท้ายซะเยอะเลย แม่น่าเสียดายนะไม่งั้นก็3ตัวตรงเลยเนี่ยเฮ้ย ไม่งั้นเนี่ยชุดแต่งเต็มระบบอะ ท่อมาแน่ฮะ100 คูณ 100เนี่ย หลายกระตังเยอะ เอ้น้องซ่าเนี่ยเขาอุตส่าห์ให้นะแต่ว่าเราซื้อไม่เป็นเองอะ ออกบ่อยฮะเลขเนี้ย เลขน้องซ่าเนี่ยเดี๋ยว91เลข6กับเลข1เอ้ยเลข6กับเลข9มันต้องซื้อทุกคนสมมุติว่าทะเบียนเลข6เนี่ยเวลาซื้อเราก็ต้องซื้อ16เงี้ย แล้วก็19อะต้องซื้อเลข9ด้วยเพราะเลขมันเหมือนกันมันแค่สลับตัวเลขเนาะ อ้าว Pcx คันเมื่อกี้เนี่ยเราแซงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ยแซง Forza ได้ไงเนี่ย หยามกันเกินไปละ โอ้โหโหโหข้างหน้าก็ลั่นกันเลยฮะ เอาละ เต็มระบบอะ Xmax โล่งฮะทางโล่งฮะ เฮ้ยข้างหน้าแค่ Xmax เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหแสงยาวๆอะ พอดีของ Forza นะ Xmax แดงครับตัวล่าสุดเลย 2023 ดูวิวัฒนาการการแต่งของเขานะ ก็ โอ้โดนไปหลายอย่างแล้วโชคมาแล้ว มีอะไรอีกไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะ โชคอะกระจกแต่งอะ รถสายใช้งานนะต้องมีกระจกอะ ขี่ในเมืองก็อย่างนี้เลยทุกคน ไม่มีกระจกนี่โอ้เหมือนคนตาบอดนะ โอ้ Pcx คันนี้ลั่นจริงโอ้นี่มันวัยรุ่นออนิวเนี่ยควันขโมงเลย ไม่ได้ขี่ต้องซ่านานอะมันจริงๆอะ จะได้เวลาผมแซงแล้วนะ เอาละได้เวลาผมแซงแล้ว รู้สึกว่าโช้คจะดีดๆนะเนี่ย3 อาทิตย์นะที่ไม่ได้ขี่ โอ้ไม่รู้ว่ามีคนมาแกล้งผมหรือเปล่าทุกคนนะ เหมือน มีคนมาปักโช้คให้อะ เลขมันไม่ตรงกันนะ โอ้ Xmax ขาวอะ รอเมื่อกี้ ผมก็ว่าทำไมโช้คผมมัน ยังไงอ่ะมันขี่ไปแล้ว มันรู้สึกไม่นุ่มอ่ะ พอไปดูเลขเอ้าฝั่งนี้เลข6ฝั่งนี้ เลข4แหมใครมาแกล้งเราวะเนี่ย พวกขี้อิจฉาเยอะ เวลาไปจอดรถต้องจอดไกลๆจากผู้คนเนี่ยรถมันเงาอะทุกคน แปลกคนนะคนเราเนี่ยเจออะไรที่แบบว่าสวยๆอย่างเงี้ย อิจฉา มาขูดรถอย่างเงี้ย <laughs> คนเรานี่ก็แปลกนะ <laughs> เห็นรถคนอื่นสวยไม่ได้อิจฉา โอ้กว่ารถผมจะสวยขนาดนี้นะผมก็ เช็ดล้างขัดโอ้โห เอาละ จัดหน่อยลูกพ่อ ยืดเส้นยืดสายหน่อย ไม่ได้ยืดนานแล้ว โอ้แซงรถแรงครับเมื่อกี้ Xmax แดงของเรา <laughs> ไปเป็นของตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เข้าสู่เขตนิคมฮะ โอ้พ่อน้องโอนิวพ่นมือกี่แล้วครับเช้านี้ ฝันขโมงเลย บรรยากาศเช้านี้ฮะที่อมตะซิตี้ชลบุรีขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าเช่นเคยฮะบรรยากาศวันแรกฮะหลังจากที่ไม่ได้ขี่น้องซ่านาน บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมฮะเจอรถหล่อๆรถสวยๆวันนี้ก็รถหล่อหลายคันเลย ข้างหน้า Forza เต็มระบบทุกคน แต่ว่ายังไม่น่าจะไม่ทันเลยนะไปแล้วโอ้โหล้อแดงด้วย โอ้โหเต็มระบบเลยฮะ นานๆทีนะจะได้เจอ Forza อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ